สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับช่อง Alizsa Channel นะคะทุกคนวู้ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อช่องนะคะทุกคน เพราะว่าอลิสาพาเที่ยวเนี่ยเหมือนกับไม่ได้เที่ยวสักทีนะคะทุกคนเราเลยเปลี่ยนเป็น Alizsa Channel ค่ะทุกคนจำใหม่นะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมารีวิวของที่จะไปขายเพื่อนที่โรงเรียนกันค่ะทุกคนนี่ เยอะมากเลยนะคะทุกคนมีทั้งสลามนะคะทุกคนนี่จะรีวิวตั้งแต่ต้นเลยนะคะ Pop It นี่ค่ะทุกคน Pop It กดไม่ได้ มันอยู่ในถุงนะคะทุกคนคือแพ็คอย่างดีเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกอ๋อเยอะมากๆมีนี่นะคะทุกคน2ป๊อปค่ะ อันนี้กดไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเพราะมันอยู่ในถุงนะคะทุกคนนี่ลายสวยมากๆเลยนะคะทุกคนแถมมีอันนี้ให้ด้วยนะคะเวลาห้อยข้างกระเป๋าหรือห้อยตรงไหนก็ได้นะคะทุกคนและมีหลายลายด้วยนะคะทุกคนนี่ และก็อันที่ทุกคนน่าจะแบบ อุ้ยมันอันใหญ่มากเลยมันน่าสนใจมากมากที่สุดเลยนะคะเพราะมันคือสกุชชี่รูป
ปลาเค็มปลาย่างปลาเค็มเค็มปลาย่างปลาเค็ม
จบเรื่องปลาเค็มปลาย่างไปแล้วนะคะทุกคนก็อันนี้นะคะทุกคนก็จะแบบก้อนใหญ่มากๆสะใจทุกคนแน่ๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ก้อนใหญ่แล้วมีก้อนเล็กด้วยค่ะทุกคนพูดเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง นี่นะคะทุกคนมีแฮมเบอร์เกอร์ซึ่ง slow มากๆเลยค่ะทุกคนนี่ โอ้ slow มากอันนี้ โอ้ slow มีหลายลายเลยนะคะทุกคนให้เลือกสรรอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวอย่างอื่นกันบ้างนะคะทุกคนก็มาเล่นเลยค่ะทุกคนไม่ได้รีวิวเริ่มจาก Pop It เลยนะคะทุกคนอันนี้คือของหนูเองนะคะทุกคนเป็นรูป Among Us ค่ะนี่ กดฟินมากค่ะทุกคนนี่ ต่อไปเราจะมาเล่นสลามกันนะคะทุกคนของหนูก็จะเป็นอันนี้ นี่ค่ะทุกคน ยี่ห้อ ไม่รู้เหมือนกันค่ะสั่งมาจาก Shopee Lazada นะคะทุกคนมีลายสวยๆเยอะมากเลยนะคะทุกคนเป็นลายสีใสรุ้ง นี่แล้วก็มีอีกหลายสีเลยนะคะสีฟ้ากับเขียว สีม่วงกับเหลืองก็มีค่ะทุกคนไม่คิดว่ามันจะเข้ากันนะแต่มันก็เข้ากันได้ค่ะมีอีกกี่สีนี่สีชมพูกับเขียว สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเป็นสลามใสมากก็ไม่ได้ยืดเหมือนกับสลามขุ่นนะคะทุกคน นี่ สีเหลือง ยืดมากๆเลย ว้าว มาดูอย่างบ้างนะก็มีสติกเกอร์ค่ะทุกคนอันนี้ขายมา30 บาทค่ะทุกคนนี่ดีมากเลยค่ะแล้วก็มีลายหลากหลายเลยค่ะจากที่คนบอกนะคะหมดก็นี่ค่ะทุกคน Pop It เลยนะคะ ทุกคนราคา 50 บาทนะคะสำหรับแพ็คนี้ไม่ใช่ทั้งแพ็คนะคะ ทุกคน หนึ่งอันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะทุกคนก็มีลาย สวยๆมี rainbow ด้วยนะคะ ทุกคนอันเล็กมั่งอันเล็กสำหรับคนที่ไม่ชอบอันใหญ่มีอันเล็กค่ะทุกคนมีอันเล็ก นี่ค่ะทุกคนอันนี้ มันมี 12 อันนะคะทุกคนอันละ 25 บาทค่ะ นี่มันเป็น2ป๊อปนะคะ ทุกคนที่แบบเดียวกันกับอันนี้ นะคะ นี่ค่ะทุกคน 25 บาท มีลายสวยๆ เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนนี่ ดูค่ะทุกคน นี่จับจองกันได้เลยนะคะทุกคนต่อไปอันนี้นะคะทุกคนอ๋อ35 บาทนะคะ ทุกคนเพราะว่า 30 บาทอ่ะขายหมดแล้ว อันนี้นะคะมันก็เอามาถุงเดิมนะคะ ทุกคนนี่เป็นแบบอันเล็กนะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ ทุกคนมีลายสวยๆเยอะอยู่นะ ทุกคนลายนี้เด่นสุดเลยนะคะทุกคน35 บาทนะคะ ทุกคนต่อไปไหนต่ออีกเยอะเลยนะคะ ทุกคนอันนี้20 บาทนะคะ ทุกคนอันเล็กแบบจิ๋วเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่ชอบของจิ๋วนะคะ นี่ มีอันไหนอีกมั่งเนี่ยว้าย อันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยว ชิ้นละ40กี่บาทนะ40 50 บาทนะคะ ทุกคนอันนี้ ก็จะมีลายที่คล้ายๆของหนูนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันเนี้ยมันจะมีสีแดงด้วยแล้วก็สีดำด้วยนะคะ ทุกคนน่ารักมากจับจองกันได้เลย ต่อไปอันที่ทุกคนจะต้อง ร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนเพราะมันคือ มหากาพย์ Pop It ค่ะทุกคนนี่ ซื้อได้นะคะ ทุกคนอันละ 170 บาทก็มีอันเดียวนะคะ ทุกคนรีบจับจองนะคะ ทุกคนอีกอันนึงอ๋ออยู่ตรงนั้น2อันนะคะ ทุกคนแล้วก็ถุงแพ็คอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนวิธีการเล่นก็เพื่อนๆก็เอาไป create เอาเองนะคะ ทุกคนแล้วก็มีอีกลายเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหล่า Pop It ที่จะเอามาเล่นโชว์นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนมี2สีให้เลือกนะคะ ทุกคนรีบๆจับจองกันเลยนะคะ ทุกคนวิธีการเล่นก็คือกดกดกดแล้วก็ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ rainbow ยักษ์ค่ะทุกคนอันนี้150 บาทนะคะ นี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ทุกคนวางไว้หน่อยดีอันใหญ่มากเลย นะคะ ทุกคน อ่ะเมื่อรีวิวของเล่นเสร็จแล้วของกินก็ต้องมานะคะทุกคนอันนี้มันก็คือหมากฝรั่งรูปหน้ายิ้มนะคะทุกคนแล้วก็หมากฝรั่งรูปแตงโมค่ะทุกคนอ่ะไม่ได้มีแค่สองอันนี้นะคะทุกคนมีลูกตาด้วยค่ะทุกคนสำหรับคนที่ชอบเยลลี่ลูกตานะคะทุกคนซึ่งของเราก็มีนะคะทุกคนเป็นเยลลี่ลูกโลกแล้วก็เยลลี่แตงโมนะคะทุกคนจับจองกันได้เลยอันนี้ก็จะเป็นหมากฝรั่งนะคะทุกคน นี่ อันละ10 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนติดได้ไหม อัน10 บาทมาอันเล็กกว่านี้หายไปไหนแล้วอะทุกคน15 บาทอะ ทุกคนอันที่10 บาทหายไปไหนไม่รู้นะคะทุกคนไม่เป็นไรค่ะขายอัน15 บาทไปก่อนก็ได้นะคะทุกคนนี่โอ้ไม่รู้จะถือยังไงแล้ว นี่ค่ะทุกคนแตงโมหน้ายิ้มแล้วก็ลูกตาค่ะทุกคน ของทุกๆอย่างนะคะก็รีวิวจบแล้วนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ F กันได้เลยนะคะทุกคนเหมือนไลฟ์สดเลยอ่ะก็นี่นะคะทุกคนมีทั้งสไลม์อะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบนะคะและอยากดูราคาที่ชัดเจนกว่าเดิมนะคะให้ไปดูทาง TikTok ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย